สวัสดีค่ะ วันนี้เธอจะพาเพื่อนๆมาเล่น กวางแสนธรรมดากันอีกครั้งหนึ่ง และก่อนที่จะเข้าไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AGM Family ด้วยนะคะ ไปกันเลย <laughs> ช่วงนี้เป็นวันที่ดีของฉันเลย อาวุธพิเศษสามารถเก็บได้ เพราะเรามีกุญแจครบแล้ว แต่ถ้าเราไปเอาไอตัวพ่นไฟมันจะ damage ขึ้นไหม ไม่หรอก มันจะมีขึ้นอยู่เห็นไหมทุกคน กุญแจมันจะเป็นสองอัน เราต้องหาให้ครบ มาถึงก็เท่เป๊ะ วู้ฮู้เป๊ะจัง เท่มาก เบื่อแล้วแปลงร่างเป็นไททันก็ได้ ตูม กวางแสนน่ารัก ไม่เคยมีอะไรจะชนะผมหรอก เอ้ยอาเธอจะบอกว่าอาเธอจะไม่บอกเลยว่า มันจะไม่มีอาวุธให้เธอเลยเหรอ มันมีแค่ปืนอย่างเดียวเหรอเมื่อก่อนเมื่อตอนที่เธอเล่นครั้งแรกอ่ะ มันก็สมบัติ แน่ๆปืน ได้ปืนหลายอันแล้วด้วย เราจะจัดการให้ทุกคันก่อนให้ครบทุกคันเลย โอ๊ยเมื่อโฆษณาอีกอ่ะ พระเจ้า อย่ามาโฆษณามากดิ กดออกทางไหนเนาะ นี่ไง นี่ไง เออ อยากรู้เรื่องมากนะ อยากรู้เรื่องมากนะ ฉันจะกลัวตำรวจมาก่อนอะ อย่างนั้นเธอจะไม่ได้เก็บสมบัติใช่ไหม เสาพังหมดเลย โอ้ยอาเกเอาไว้จะบุ้มมาบุ้มมาบุ้มมาบุ้มต้องไปขอให้ขอพรให้กุญแจดับเบิลฟุย ง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรยาก เฮ้ย เมื่อกี้เราเคยเล่นกับไอตัวนู้นแล้วใช่ไหมไอตัวปีนตึกสูงๆอยู่อะแล้วถ้าจะลองสู้กับไอปลาบ้างปลาที่มันลอยฟ้าอยู่อะนั่นไงเห็นไหมเดี๋ยวเราจะยิงเราจะแกล้งเขาเราโดยใช้การรายการยิงปืนเหมือนเดี๋ยวเธอจะหานี่ไงกุญแจสามซื้อปลาได้ปลาน่าจะเป็นตัวควบคุมเลยอะ ไม่รู้นะ นี่มันทำอะไรได้อะ มันก็แค่ป้องกันตัวได้ ไม่รู้ ไม่รู้นะ เราจะลองไปหาศัตรูดู ยิงแม่ง นี่ไง มันแปลงร่างเป็นไททันได้ พอเราแปลงมันร่างเป็นไททันเราจะสู้วัวได้อีกอย่างอิสระ ดูนะ โอเค ไปได้แล้ว เออ มันสมบัติอะ สมบัติ เราจะได้อะไรกันแน่ ขอบอลอนให้เป็น คุณแปร โอ้ เฮ้ยปืนโอ้โหดี นี่คืออะไร เขาบอกว่าตรงนี้ เล่นได้นะ ไม่เล่น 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 เล่น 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 no <sighs> โอ้ ไม่เล่นแล้วเบื่อ ขี้เกียจ เราจะบอกว่าขี้เกียจนะ เราจะไปสู้วัวเว่ก็ได้ ได้ไหม สู้วัว สู้วัวบ้าเนี่ย บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ คุณตำรวจน่าจะแจ้งความแล้วเพราะเราไปฆ่าชาวบ้านเขา เห็นทุกคนเห็นปลาไหม เราจะไปหาปลา โดยแปลงเป็นไททันด่วนเดิน ยิง เล็ง เล็ง เล็งก่อน เด็กดีจะรออยู่ข้างล่าง ไม่ก่อเกียร์ใคร เราจะพร้อมยิงอยู่เสมอ ทุกคนไม่ต้องโกรธนะ เลือดจะไม่ขึ้นเลยครับ มัน ถ้าเราได้ศัตรู ถ้าศัตรูมันจะมาหาเราอ่ะ มันจะไอ้นี่ มันจะยากหน่อย เห็นไหมทุกคน มันอยู่ตรงนู้น เราจะลองใช้วิธีในการยิง แล้วฉันอยากรู้จังเลยอ่ะ ทุกคนเราต้องวิ่งตามมันไป ดูดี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  ดูเหมือนว่าถ้าแปลงเป็นไททันจะวิ่งเร็วอยู่เสมอ โดนไหมไม่โดน แต่มันมา หนีสิครับ ไม่อยู่แล้วครับ อาเธอว่าตายแน่เลยถูกไหม ปึ๊บไททัน you die you die ลองไปคนเดียวนะ อ้าวพระเจ้าช่วย แป๊บอาเธอขอเข้าเกมก่อน โอเค you die เริ่มใหม่ดีนะ เริ่มใหม่ดีไหม ไม่เป็นไร ยังไม่อยากเป็นกวางเลย นี่ไงอาวุธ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  เราจะใช้อาวุธและการทำอะไร ทุกคนใครไม่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ถามมาเธอก็ได้ด้วย อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย เผาก็ไม่ถึงห้ามมนุษย์อยู่นู่น มันเผาแค่ถึงตรงนี้เองไม่ได้อะไรเนาะ ปืน ไททันทีวีแมน ว้าว ไททันทีวี บุตตูม ของขวัญพิเศษของเราจะเป็นอะไร คุณแล คุณแจจะไปทำอะไรครับ เอาไปส้นตีนเหรอครับ ไม่เห็นจะได้ นั่นแน่ ทำเหมือนกันจังเลย เราอยากรู้ว่า เฮ้ย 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 อ๋อมีรถตกใจ เจนึกว่าอะไร แกงละไททัน จะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง AGM ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ บ๊ายบาย